สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ วันนี้เฮาก็มาได้เวลามายามปลาเนาะครับ หลังจากที่เฮาได้ใส่เบ็ดมาหว่างหั้นเนาะครับ หว่างตอนหัวค่ำเนาะครับ หว่างหั้น เฮาก็สิได้มายามเบ็ดที่เฮาใส่ไว้เนาะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เอม
นั่งมันหายไปแล้ว กินไปเลย
อยู่บ่
บ่ ไปไหน ไปเนาะ
บรรยากาศลมเย็นดีครับพี่น้อง
ไปไหนดี
ฟ้าก็เหลี่ยมมาแล้วเนาะครับ ฝนมันใกล้ตกอีกแล้ว
โอ้ ฟ้ามันไฟมันยังไฟกับพวกเป็นเลย
ได้ฝน หลังจากยามมาทางหนึ่งแล้วนะครับ นี่เนาะครับ ผลงาน ปลาดุกครับผม ปลาดุกกับปลาไหล ปลาดุกสองตัว ปลาดุกนาเนาะครับ ปลาไหลเนาะครับ นั่นล่ะ
มีผู้ติดตามมึงสิ มีผู้ติดตามมึงเนาะ ถืกแล้ว
ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้ว
โอ้ย ปลาค่อน้อยตัวนี้
<laughs> ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง รุ่นนี้เนาะ หลายเนาะ
เอามา
ฝน ฝน ถุงใส่
คือว่าเหน็บหัวมึงนะ ใจมาแม่ก็หมัวไป
เอาใส่หัว
เดี๋ยวจะไปบอกกับพ่ออี เดี๋ยวหลายมาเดี๋ยวคน เอา เดี๋ยวพ่อ 10 ล้านคนบ่เขาเมือง มาผู้จามตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวนี้แม่จริง กินใจ ถามใจกินใจหาใจได้
หลังนี้เป็นไงครับพี่น้อง
บ่ทันมีหยังหัน มันก็เหรียญหลาย เหรียญ มันได้แจกมา ตำบลโนนศรีนี่เต็มบ้าน แต่เอฟซีมื้อนี้มา ปลาอยู่สูงอยู่ แม่นเบิดน่ะ สามไฮ่ ปลาอยู่คุ้มบ่เคยอยู่เด้ มันอยู่ในเขตนี่ปลา
บ่อนแล้วครับพี่น้อง
ถืกแล้ว ถืกแล้ว
ถืกแล้ว ถืกแล้ว คนมาหากันบ่อนใส่แล้วครับพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย ปลาค่อครับพี่น้อง รุ่นนี้กำลังหลายครับ ปลาหยัง มันกินปลาน้อยติพ่อ
ฝนมา มันกินปลาค่อน้อย
ได้สองต่อครับพี่น้อง ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยกินเหี่ยแล้วมากินปลาค่อ มากินอีกรุ่นหนึ่งครับ
รุ่นนี้มันหลายคัก แต่ในเทิงนี่ปลาดุกมีปลานี่อยู่หุ่นมัน
มันขึ้นทางเทิงติ
ปลาไข่เนาะ มีปลาไหลอยู่เลย
แหม พัน พัน พันเลยครับพี่น้อง
ยังบ่เนาะ
ยังบ่เนาะเนาะ
โอ้ ยังอยู่นี่นี่
เห็นบ่
เห็น
ครับพี่น้อง เห็นตัวมันแล้ว โอ้
นี่อ้อมอยู่นี่
อ้อมแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่บ่พ่อ
บ่ ธรรมดา
อยู่เบ็ดตัวเนาะ <laughs> ปลดได้บ่ล่ะ อยู่ไฮ่พุ้นก็ถืกปลาไหลติ
นั่นอย่าตัวถืกปลาไหล มันหมูมาฝน
ถือไป ถือไปเนาะ ปลาไหลเนาะครับพี่น้อง ถืกบ่ ฟ้ากะเหลี่ยมมาแล้วครับพี่น้อง บินแล้ว มาใส่เหี่ยเด้อ
โอ้ย มันหัวโพด
เอาก่อน เอาใส่ปลาอันนี้ไว้ อะไรไว้ เอาถุงใส่
มันหัวโพด
เอาถุงไว้ เอาถุงไว้
อยู่ทางหาคนได้
ลมมาแล้วครับพี่น้อง มันหกโพดเนาะ
มันยังปลาเทิงหลาย มันหก หัวเพิ่น หัวเพิ่นใส่สูงๆ หมดเลยนี่ ใส่นี่บ่ได้กินเลย ใส่สูงที่สุดเลย เริ่มแต่ได้เสียวมากเลย คือสูง
ลมเนาะครับพี่น้อง ฝนก็ครึ้มมาแล้วครับพี่น้อง ฟ้าวยามครับ ฝนสิตกแล้ว
มองฝน
มันคือฟันแต่อันเนี่ย อยู่บ่ มันสิดบ่ มันสิดขึ้นต้นนี่ <laughs> ลมมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเย็นดีครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮา
ให้กิน
กลับไปบ้านหมดแล้ว เบิดแล้วแม่นบ่พ่อ เบิดแล้วเนาะครับ มาเบิ่งปลานำกันครับพี่น้อง ได้หน่อยได้หลาย
กะปูนะ
ไหน
กะปูนะ
กินได้สิ แยงไฟนะคุณ นี่นะครับ ผลงานเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง ปลาดุกสองตัว ปลาไหลสองตัวกับปลาค่อน้อยสองตัวครับ คุณครับ รอบเช้าของข้อยยามใหม่ครับ ให้พ่อลาวยามครับ รอบเช้าให้พ่อลาวเก็บครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ ก็มันๆ ครับมื้อนี้ครับ <laughs> พอได้ป่นได้แกงครับพี่น้อง เอาพ่อฝากให้เพิ่นมาติดตามเนี่ย ไปเหรอ เออ บอกเพิ่นมาติดตามเพจ
ติดตามเลาะท่งไปเรื่อยเด้อ
เลาะท่ง Channel
เออ เลาะท่ง Channel ติ
แม่นครับ
เออ พยายามติดตามไปเรื่อย เดี๋ยวก็ดี
เดี๋ยวพ่อสิหาแนวเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่น
เออ เดี๋ยวหาอยู่ต่อไป แต่ว่า